กินหมูโอ้โหกินหมูอีกแล้วแล้วกระตุ้นกระตุ้นจัดจะดันนะครับ เราไม่ได้แล้ว ขอเล็งก็
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make
อืมผมคิดว่าหัวกระสุนสองน่าจะหมดวันแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โห ผมรู้แล้วว่าวันนี้ผมจะเล่นกระบอกไหนดีครับทุกคน <laughs> นี่พูดถึงเรามาเปิดใช้งานกันเลยดีกว่าครับทุกคน วี เอส เค Recamo ได้มาฟรีด้วย <laughs> และคือวันนี้จัดมาคู่กับวิกผมด้วยนะครับมันกันแล้วทีนี้จริงๆเราเคยทดสอบประสิทธิภาพของ วี เอส เค Recamo กันไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าอานุภาพของมันร้ายกาจขนาดไหนนะ <laughs> แต่รอบนี้คือใส่มากับวิกผมนะครับโอ้โห ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถแบบทะลุขีดจำกัดนะครับ <laughs> ทะลุขีดจำกัดที่เราเคยทดสอบกันมาก็เป็นได้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกียร์ขนาดไหนนะ โอ้แต่ว่า เรามีอุปสรรคก็คือ Barrett นะครับผม แม้ว่าตัววิกจะวิ่งไวขนาดไหนนะแต่ว่า เจอ Barrett เข้าไปเม็ดเดียวร่วงอยู่ดีนะครับ ต้องต้องอาศัยความพลิ้วแล้วก็ <laughs> ความไม่ประมาทนะครับ ไม่งั้นผมว่าเดี๋ยวน่าจะวิ่งวิ่งไปแล้วร่วงนะทุกคน โอ้ตอนนี้ กลายเป็นว่าฝั่งเราเหมือนจะเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ โดนนำไปก้อนสองวินด้วยป่ะ อื้อหือเอาตัวท้ายด้วยป่ะ <laughs> เอาละถือว่าเป็นคิวแรกอุ่นเครื่องนะครับผม สิบสิบล่วงเลยนะ โหยิงต่อเนื่องแบบไวมากนะครับ พี เค Recamo โหวิ่งอย่างไว ทุกครั้งผมก็ยังคงไม่ชินนะครับพอเล่นตัวธรรมดาแล้วมาเล่นตัววิกเนี่ย คือโอ้โห การเคลื่อนที่เนี่ยมันบวกขึ้นมาเยอะมากทุกคน คือพอสลับกลับไปเล่นตัววิกที่ไรก็ยังไม่ชินสักทีนะครับผม <laughs> แบบว่าถึงจะเล่นหลายครั้งแล้วนะ ทุกครั้งที่กลับมาเล่นก็เหมือนแบบยังไม่ชินนะครับ ต้องมาปรับจูนกันใหม่ตลอด เฮ้ย โอ้เหมือนกลางจะหลุดนะครับอุ้ย เอาละ ได้เวลาละใกล้ถึงเวลาของเราละ ต้อง ต้องพยายามย้ำเตือนนะครับว่าเราเม็ดเดียวเขาไม่ตายนะแต่ Barrett เขายิงเม็ดเดียวเราร่วงแน่นอนนะครับ ต้องพยายามรักษา timing เฮ้ยสับปืนพอดี เฮ้ยเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหระยะประชิด <laughs> แล้วเข้าตัวจังๆนะสองนัดร่วงแน่นอนนะครับ พี เค Recamo อุ้ย โอ้ my god แล้วเหลือ Barrett ด้วยนะครับ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นขับไฮคามีคนใช้ Barrett สีม่วงหลายคนแล้วห้องเนี้ย เฮ้ย โอ้ไปบีว่ะไม่ติดกับเรา เขาน่าจะวางอยู่หรือเปล่า เฮ้ย วางผิดหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ เราวางก่อนดีกว่า เอาชัวร์ เอาชัวร์ แต้มเป็นต่ออยู่ เฮ้ <laughs> ยมาแล้ว
Bomb has been planted.
เฮ้ย โอ้ พลาดพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ ไม่ตาย อื
Triple kill.
อ โอ้ นี่ครับ ต้อง ต้อง กะระยะ timing ดีๆ เราต้องสองเม็ดนะครับ
Bomb defused.
แต่เขาเม็ดเดียว อันตรายครับอันตราย
Mission success.
เฮ้ย ตีตื้นแล้วเว้ย โอ้มาห้องแรกก็ตึงเลยนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ห้องนี้ยาวๆเลยนะ อุ้ย เฮ้ย เหมือนว่าจะยิงทะลุนะครับ เสียงเมื่อกี้เหมือนยิงทะลุเลย โอ้โห ถ้าเป็น Barrett นี้ได้ piercing shot ไปแล้วครับช็อตเมื่อกี้ มีคนหนึ่งเจ็บนะครับ สวย นี่ได้ เอ พี เฮ้ย แสดงว่ายิงทะลุจริงด้วย เอาวะ เอาเรื่องนะครับ พี เค Recamo อานุภาพรายการจริง อืม ยิวมารัวๆ บาลง Barrett ไม่หวั่นแล้ว อุ้ยเจ็บ อืม เม็ดเดียวนี้บอกได้เลยว่าสร้างแน่นอนนะครับ โอ้โห หมดทีม โอ้หลังๆนี้เราได้จากคิวที่เป็นหลอยของนั้นเลยทุกคน timing ดีมากวันนี้ เออแต่ยังคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม หลักๆเนี่ยที่แบบ ไปหลอยเขาได้เนี่ยเพราะตัววิกนะเนี่ย วิ่งโคตรไวนะครับ บางทีเขายังไม่รู้ตัวเราไปข้างหลังเขาละ อุ้ย อุ้ย ล่วงคู่เลย เอาคืนไป Barrett ใช่ไหม โอ้โห นี่ไงเราไม่ศรัทธาในตัวปืน วี เอส เค เนี่ยไปเก็บ Barrett มาตายเลย <laughs> เกี่ยวไหมไม่รู้แล้วครับ แต่เก็บมายิงไม่ได้เลย โอ้โห ตึงจัดนะครับห้องนี้ แต่ Barrett อะทีมนู้นเหมือนเขาจะเยอะกว่าทีมเราครับ โอ้โห ดูดิ เวลาสีแดงขึ้น kill feed นะแบบขึ้นเป็น Barrett kill อย่างเดียวนะ โอ้ผม เอ้ยเอ้ย นี่ โอ้ Barrett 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 ล็อกบ้านเพียบเลย เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง โอ้มีแก๊สด้วย โอ้ยเจ็บสองโอ้โห <laughs> นี่ครับได้ทั้งความเร็วความนิ่งความแม่นมานะครับ ได้ยากก็ต้องเสียยากเนาะ อาจจะเสียเรื่องความแรงไปนะครับ เฮ้ย มีมีมี โหทางหน้าบ้านทางข้างบนเลยนะครับ เขาน่าจะรอเราดันแน่เลย แล้วก็ดันเลยแล้วกัน อือหือ เอ้ยเอ้ยโดนติดอะไรวะ สวย เฮ้ย เอาว่ะโอ้ทีมพระการ ทีมนู้นโหดจังเอ้ย เพื่อนผมโหดครับเพื่อนผมโหด ให้เครดิตเพื่อนบาเลตเราเลย <laughs> ของจริงครับผม เอาวะนี่ครับ ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ โหทีมเราเล่นกันแบบนี้ ยิ่งทำให้เราแบบเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะ โหวิ่งอย่างไวเลยทุกคนแบบ พอเล่นตัววิกเนี่ยผมรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่น point blank อยู่เลย <laughs> ไวมาก โคตรอภิมหาไว เฮ้ยยาวมีเพื่อนเฮ้ยมีคนใช้ปืนเดียวกับเราด้วย เอ้ยอย่างว่าแหละครับเช็คอินวันนี้ได้นะ <laughs> น่าจะได้กันทุกคน อันแน่เนียน นี่บาเลตม่วงด้วยคนเมื่อกี้ โหนี่เพื่อนเราเมื่อกี้สองคนไม่เห็นนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนบาไม่ตายเดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้โหโดนเก็บบททีม โอ้แล้วแชงคูดแชงคูดเก็บบท โอ้ยโอ้โหงานหมูหมู แล้วเขาพิมพ์ว่างานหมูหมูโอ้โหขึ้นเลย ของมันขึ้น <laughs> แล้วหนึ่งในนั้นมีผมเข้าไปด้วยไงเมื่อกี้โดนเก็บหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้ นึกว่าจะแบบปิดวินแบบล้อมๆนะเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ห้าลุมหนึ่งปะหกลุมหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้โดนเก็บหมดเลย โอ้ my god โห ผมนี่ยืนขึ้นเลย ไม่ได้การแล้วทุกคน ต้องทำอะไรสักอย่างละ โหจากโดนนำพลิกกลับมาขึ้นนำนะครับตอนนี้กลับมาโดนตีเสมอ โคตรตึงเลยห้องนี้ โอ้ แล้วจังหวะนี้สวยครับ ได้คืนมาหนึ่ง เขารอเราดันนะเนี่ยเรียบร้อย ข้างบนแม่นมากนะครับไปเล่นฝั่งนู้น คนที่คุมข้างบนนี่แบบ วิ่งลงมาแล้ว ได้คืนมาอีกหนึ่ง เฮ้ยยาวเข้า หุ้ย โอ้แชงคูด แล้วแชงคูดหรือเปล่า ใช่หรอ <laughs> ตัวตึงเลยนะครับฝั่งนู้นเนี่ยแชงคูดโอ้โห เฮ้ย ไม่นะ สองนัดไม่ตายโอ้โห <laughs> อุ้ย เกิน เฮ้ยสงสัยต้องห้องนี้ยาวๆอ่ะทุกคนไม่ได้ละเฮ้ย กินหมูโอ้โหกินหมูอีกแล้ว <laughs> โอ้โหไม่ได้ละแล้วกระตุ้นกระตุ้นจัด <laughs> ของขึ้น เฮ้ย เลือดร้อน อุ้ย แล้วไม่ได้แล้ว เอาเว้ย <laughs> พลังตัววิก ไปแล้วครับโอ้โห ติดจรวด ติดเทอร์โบ โอ้โหยังกับสไลด์กับพื้น <laughs> เหมือนแบบเหาะเท้าไม่ติดพื้นอะวิ่งโคตรไว และไม่ปล่อยโอกาสให้เล่น โอ้โห ขอเล็งก็ <laughs> บอกเลยว่าไม่ทันได้เล็งกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> งามไส้ เอาละ แล้วเครื่องติดละ อุ้ยโอ้โห Barrett ดันมาเพียบเลยเพื่อน โอ้โห Barrett เกือบไปครับ เฮ้ยห้องนี้ โหเมื่อกี้ <laughs> หันหลังกลับแทบไม่ทันคือถ้าเป็นตัวธรรมดาผมว่าจังหวะเมื่อกี้ผมน่าจะหนีไม่ทันนะครับ นี่คือแบบ ประสิทธิภาพของวิกผมเลยนะ มาละ จุกหลบ โคตรผิว <laughs> นี่ครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพความเกรียนครับอีกแล้ว <laughs> จำได้เลยตอนเล่น วี เค ครั้งแรกนี่แบบว่าเกรียนแล้วนะพอใส่กับตัววิกนี่โอ้โห แล้วยิ่งตัวสไนเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยนะครับ วิ่งอย่างผิวสไนก็ยังรัว เฮ้ยอยู่กับเพื่อน โอ้โหแล้วใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับถึงมีบัคแล้ว โอ้โหไม่ทัน สวยครับเพื่อน อุ้ยบุญลี อุ้ยอาจารย์เฮ้ย <laughs> เอสกระบองกังฟู น่าจะดันนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้มันคือการแก้มือ เขาจะมาบอกว่ากินหมูอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหรอบที่แล้วแบบโดนเก็บหมดทีมนี่เขินเลยนะ คือผมก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนเก็บนะครับแชงคูดโคตรโหด เล่นบ้านเล่นแบบโคตรคม นี่ไงแชงคูด นี่ ไม่มีพลาดครั้งที่สอง <laughs> ฟุกเลยครับดีนะเขาพลาด กระโดดไปพอดีเลย ผมแบบเหมือนเบรกไม่ทันนะทุกคนมันจะพุ่งเข้าไปเลยนะครับ ติดเทอร์โบ <laughs> ตัวละครติดเทอร์โบ สวย เออเอาว่ารอบนี้ kill feed คือขึ้นสีแดงเก็บรัวๆวะ มันต้องอย่างนี้ครับเพื่อน อ่ามันถึงตาของเราละ มันคือการ <laughs> การแก้มือของทีมเรา อุ้ยเจ็บ แล้วบอกเลยว่าเจ็บโดนนัดเดียว มีซากนะครับ โหโหโห ได้ยินไหมครับโทษ ยาวเพียบ ตัวละสองนัดเท่านั้น อุ้ย อาชานี่ลี <laughs> อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน โอ้ my god
Bomb defused.
แล้วจังหวะนี้ของเจได เก็บหมดเลยโอ้โห นี่ครับบาเลตม่วงคนนี้ ที่ดันมาตอน Sandstorm ที่มันเนียนหลังรถด้วย <laughs> เราจำนายได้แล้ว โอ้โหเมื่อกี้ นึกว่าเราจะได้ win นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง PB นะทุกคนแบบ มันไม่มีอะไรแน่นอนในเกมเกมนี้วะ <laughs> เมื่อกี้คิดว่าได้ win ชัวร์ๆแล้วก็แบบเสีย win ไปนะครับ ไม่มีอะไรการันตีว่า เราจะได้ win ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเรามีโอกาสต้องใช้โอกาสให้คุ้มค่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาวโอ้โหเข้าหัวเลย แล้ว วี เอส เค ไม่ปล่อยเฮ้ยเหลือเราคนเดียว โอ้โหแล้วเหลือแชงคูด <laughs> แล้วจังหวะนี้เราต้องมาดวลกับมหาเทพแชงคูดซะแล้ว <laughs> ผมจับได้เลย Sandstorm ผมยิงเขาสองนัดไม่ตายคนเนี้ย อันตรายมากเดี๋ยว ขออนุญาตวางแล้วนะครับ ต้องใช้กลยุทธ์แล้ว
Bomb has been planted.
ไอ้ โอ้โหชัดเลยแชงคูดแน่นอนนี่ <laughs> สองเม็ดไม่ตายแบบนี้ตัวจริงแน่นอน โคตรอึดเลยอะ โหแบบพลาดไม่ได้นะครับ นี่ถ้าพลาดอีกนัดหนึ่งเขาน่าจะสวนเราล่วงเลยนะ อันตรายมาก เฮ้ยมันวะ เฮ้ยแล้วภารกิจแก้มือของเรา ใกล้จะ mission complete แล้วนะ เราก็ที่ win เดียวนะครับ โอ้เราเกิดมาเพื่อฟังบุกจริง ทำไมไม่ปล่อยราคีราชัน <laughs> เออวะ อย่างชอบเลย เฮ้ยเหมือนทางยาวก็จะมาเนี่ย รอไปกับเพื่อนดีกว่านะครับ อุ้ย Barrett เปิดทางแล้ว Barrett เปิดแล้วไปครับ โอ้บัตติดเทอร์โบ <laughs> มาเร็วมาแรงโอ้โหเปิดบนเสร็จเปิดแท่น A ต่อโหดเกินเพื่อนเรา ผมรู้แล้วอยู่ยาว นั่นไง อุ้ยไม่โดนโอ้โห โคตรพลาด โคตรพลาดช็อตนี้ โอ้
Bomb has
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันโผล่ตัวนี้ได้ไง <laughs> มายังไงครับเนี่ย อุ้ย สองเม็ดไม่ตายอีกแล้ว แสดงว่าจะยิงโดนแขนแน่เลยครับ damage เลยไม่เข้าเต็มๆนะ แล้ว mission complete <laughs> ดีแล้วมันถึงตาคนเราแล้ว <laughs> เอาวะ เฮ้ย อินเกียร์ เชดเอ้ยมีคนชวนเราเข้าแคนด้วยทุกคน